สวัสดีค่ะ มาดูตาเก็บผักชะอม เก็บไปเขาก็แต่งของเขาไป กลัวมันจะสูง สูงมากก็เอาไม่ไหวเนาะ เอาไม่ถึง ชะอมยอดใหญ่ๆเลยค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ โอ้นะตัดทิ้งก็นั่นตัดออกไปแต่ง อย่างนั้นนะคะ อันนี้วันนั้นฉันมาทำยอดมันหัก
เออเออจ้าจ้ามันหักอยู่แล้วเห็นมันแล้วมันกินอยู่
จ้ะ
มันจะมาตัด
จ้ะ จะอมยอดสวยจริงๆเนาะ วันนี้เอากี่โลคะ
เอากี่โลก็เอา
กิโลก็เอา ได้ ให้สิทธิ์
เออเยอะเยอะอยู่
ให้สิทธิ์คุณก็เยอะแน่เนี่ย เยอะอยู่มันแน่นเนี่ย ยอดมันแน่นมันมันน้อยแต่ยอดมันเยอะ
ได้เยอะๆอยู่เนี่ยได้คุ้มเวลาขาย
อืม
อุ้ยอันนี้แตกอีกแล้ว
อืม
มีสองสามต้นนะกินอิ่มเลยนะยาย
อืม
เก็บมะม่วงมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ